นี่ก็ได้น้ำหนักเจ็ดสิบโล
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปลาหลี่ร้อยแปดอาชีพค่ะ วันนี้เปลี่ยนแนวค่ะ มาทำแคร่นะคะ หรือทำเตียงไว้นั่งเล่นนอนเล่นที่แปลงผักนะคะ ตอนนี้เข้าสู่ฤดูฝนภาคใต้แล้ว เราก็จะทำเป็นขนำนอนเล่นเล็กๆนะคะ มุงจากไว้สำหรับนั่งเวลาทำงานในแปลงผักนะคะ อันนี้เขาทำเป็นเตียงก่อนนะคะ มันเป็นแคร่นอนเล่นเนาะนู่นค่ะนอนแล้วค่ะ <laughs> ยังไม่เสร็จค่ะนอนแล้วค่ะ
แต่ว่าจะลองนะจะลองเดี๋ยวไหม
เอาเอาเอาถูกใจลูกสาวมากค่ะเนี่ยค่ะกำลังจะทำแคร่นะคะ ทุกคน
แกะมาไป
แคร่ไม้ไผ่นะคะ ไม้ไผ่ก็ไปตัดมาแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังตีโครงขึ้นโครงอยู่นะคะ ขึ้นโครงไม้ก็คือ เศษไม้ที่เขาทิ้งทิ้งนะคะ ทุกคน เวลาเหมือนเขารื้อบ้านลายบ้านแล้วก็ไอ้พวกที่เป็นขาเนี่ยมันเป็นไม้แก่นเนี่ยเราได้มาจากข้างทางนะคะ ทุกคน ข้างทางที่แบบเป็นเศษไม้อะเขาไม่เอาแล้วอะ
ไม่ไม่ยันไม่กระตินไม่กระตินนะลุง
อืม ไม้กระถินนรงค์นะคะแต่มันแต่มันเหลือแก่นเล็ก
มันเลือกเกณฑ์เลย
ๆ นะคะ เอามาทำเป็นขาเสร็จแล้วไอ้ไม้พวกนี้นะคะ ไม้ไม้ข้างเนี่ยก็จะได้มาจากเวลาเขารื้อบ้านลายบ้านแล้วเขาไม่เอาค่ะเขาทิ้งค่ะเขาทิ้ง
จริง ปล่อยเขา
อืม คนรู้จักกันนะคะเขาทิ้งเขาอะไรแบบเนี้ยเขาบอกเอาไปเผาฟืนนะพี่หลีก็ไม่เอาไปเผานะคะ
เขา
ก็เอามาทำแค่นี้ได้ เดี๋ยวมาดูนะคะ ว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะคะ แค่เอาจริง ๆ จะตั้งชื่อไอ้นี่ว่าการทำแค่งบไม่ถึงหนึ่งร้อยนะคะ ทุกคนเนาะเพราะว่าเศษไม้ไผ่ที่เราเอามาเอามาทำนี่ก็คือได้มาฟรีๆเหมือนกันค่ะ ไม้ฟรี ไม้ไผ่ฟรี ที่ต้องซื้อก็มีแค่ตะปูนะคะ ทุกคนเนาะถ้า ถ้าซื้อทั้งไม้ทั้งค่าแรงทำนี่ก็เป็นพันพันกว่าเลยนะคะ ทุกคน แต่อันนี้เราทำเองเราถึงพูดว่างบไม่ถึงร้อยเพราะว่าอะไรคะเพราะเราทำเองแล้วก็ซื้อแค่ตะปูเนาะตะปู
ไม่ค่อยมีเจนำเลย
ตะปูใหญ่ไว้ตอกไม้ แล้วก็ตะปูอันเล็กๆนะคะ ตะปูเข็มเล็กเอาไว้ตอกไม้ไผ่อีกทีหนึ่งเนาะ
มันตัดเลย
ก็ไม่ถึงร้อยนะคะ ไม้ไผ่นี่เราใช้ไม้ไผ่ที่แช่น้ำแล้วนะคะ นี่เขาเรียกไม้ไผ่อะไรคะ
ไม่รู้กันกล้องปลาที่เอามา
ไม้ไผ่ป่า
เออไม่รู้ก็เอามาตั้มเป็นไม้โค้ยเดี๋ยวที่เอาไปตัดเลยวันนี้
ไม้ไผ่ไม่แน่ใจว่าเป็นไม้ไผ่อะไรนะคะ
ก็โดนเลยไม้ไผ่แล้ว
ไม้ไผ่ที่ป้าแถวบ้านเขาปลูกนะคะ แล้วเขาไม่เอานะคะ เขาก็รื้อไม้ไผ่ทิ้งนะคะ โค่นไม้ไผ่ทิ้ง เราก็เลยไปตัดเอานะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ งบไม่ถึงร้อย ถ้าบ้านใครมีไม้ไผ่นะคะ ลองทำตามกันได้นะคะ เราก็ทำคลิปลง YouTube เนาะ ก็หาเรื่องทำไปเรื่อยค่ะ ทุกคน
ไม่ค่อยตัวแต่
ทำเอาไว้ปูเล่น
ถ้ามันนั่ง
อืม ไม้ไผ่ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ถ้าทำขายก็คงจะทำขายได้ยาก ไม้ไผ่ไม่ค่อยสวย แต่ว่าก็พอได้นั่งเล่นนะคะ ทุกคน
เห็นนะของงานkitaแต่ก็ไม่มีใช้รู้ลาย ใช้หลังข้าวมีลาย ไม่ได้เลย ข้าวหัว
ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ถ่ายให้ดูค่ะว่าการทำแค่งบไม่ถึงร้อย จะออกมาสวยงามแค่ไหนเนี่ยค่ะ งบไม่ถึงร้อยนะทุกคนเนาะถ้าไปซื้อตัวใหม่ๆนี่พี่ลีที่เขาทำขายตัวเท่าไหร่
ตัวเล็กๆปันว่าบาได้นะ
หืม
ปัน ปันลอยปันสองแล้วแต่ความผมใหญ่เลย
เนาะตัวก็ตัวเป็นพันนะคะทุกคนถ้าไปซื้อ อันนี้ทำเองค่ะ
นู่น
อยากจะออกกล้องทองทอง ช่องตัวเองไม่อยากออกนะ อยากออกช่องร้อยแปดสังเกตลายทองเนี่ย เวลาทำคลิปช่องตัวเองไม่ค่อยอยากออกหรอก แมวนะคะ แมว แต่งไม้ไผ่นิดนึงค่ะ แต่งให้มันลงเนี่ยค่ะ ให้มันเท่าเสมอกัน ฝีมือช่างบ้านๆค่ะ
แต่เราป้าซีเลยก้อนนี้มันจะเลียด
ถ้าเราผ่าซี่เล็กกว่านี้มันจะมันจะไม่นูนแบบนี้เนาะ มันจะเรียบสวย
อ่าแต่ของของกิลี่ไอ้นู่นตะกี้พอ เวลาโน่นนั้นมันได้หนวดหลังเหมือนกัน
<laughs>
ได้หนังได้หนวดไปหายไป
พี่ลีอยากให้มันนูนนะคะ ทุกคนเลยไม่ผ่าซี่เล็กเอา
นั่นนะ
เอาซี่ใหญ่ๆนะคะ
มันได้จับกันแล้วตี แล้วแต่ความชอบ แต่ก็ทำนี่ก็ทำกายก็ทำซีเล็กๆอ่ะ มันจะได้เลียดสวยกันเลย
อืม ที่เขาทำขายเขาก็ทำซี่เล็กๆนะคะ จะเรียบสวยเนียน เข้า
นี่เราทำไว้ใจ
อืมทำง่ายๆค่ะแต่ก่อน
ง่ายๆ
งบไม่ถึงร้อยห้าสิบบาท เสร็จแล้วค่ะ แค่ไม้ไผ่ของเราค่ะ ง่ายๆนะคะ พี่ลีทำง่ายๆนะคะ ทุกคนเนาะ พี่ลีใช้เวลาทำนี่ อ่ะ เตรียมไม้ ถ้าเตรียมไม้เสร็จเรียบร้อยไม่ถึงชั่วโมงนะทุกคน ตอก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 นะ เนี่ยแป๊บเดียวเองค่ะ พี่ลีทำ อืม ทำแป๊บเดียวค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โอ้โห
นี่ของเรา
นี่ดูข้างในค่ะ
นี่
ข้างใน
อันนี้ยึดไปกันแล้วตามที่
อืม พี่ลีบอกว่าเอาไม้ดามไว้ด้วย ถ้า ถ้าไม่มีไม้อื่นก็เอาไม้ไผ่แบบนี้ได้ ยึดไว้นะคะไม่ให้ขามันฉีก
ตั้งอยู่
พี่ลีบอก
อืมเดี๋ยวความ นักจะได้เว้ย่
นี หนักด้วยนะคะทุกคน
จับปึ๊กเลยจ้ะ
พี่ลีลองนอนให้ดูหน่อยค่ะ อ๋อ ตีลังกาด้วยค่ะ อุ้ยไม่เอนเลยอ่ะทุกคนดู ไม่โยกไม่เยกเลยอ่ะ
ตื่นเต้นนะ นี่ก็ได้น้ำหนักเจ็ดสิบโล บายบายเหยียบไม่ต้องกลัวนะ
นี่ค่ะลองไปทำดูกันได้นะคะ ใครมีไม้ไผ่เหลือๆนะคะ
เดี๋ยวเราใช้กุ้งไม้เรากุ้งมันจับ
เศษไม้โครงไม้นิดๆหน่อยๆเองค่ะ ทุกคนไม่ต้องไปซื้อตัวเป็นพันนะคะทำเองแบบนี้ง่ายๆค่ะทำเอง แต่ถ้าใครซื้อซื้อก็ดีเหมือนกันค่ะ ไม่ต้องทำเนาะ
ไม่ใช่เวลา
แต่สำหรับเราเนาะฮะเราเป็นยูทูบเบอร์เนาะก็ทำคลิปให้ดูค่ะ วิธีการ ทำไม้อ่าทำแคร่ไม้ไผ่ จากเศษไม้ไผ่เหลือๆแล้วก็เศษไม้ที่มาเป็นโครงนี่ก็เป็นไม้เหลือๆนะคะ ทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจจ้า